ตอนนี้ผมอายุ สิบแปด อยู่เชียงใหม่ แม่จะออกรถให้ราคาประมาณล้านต้นๆ โอ้โห ออกให้ล้านต้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
โอ้โห
มีใบขับขี่ยังเนี่ยสิบแปดอะ
สอบหรือยัง อ้าว
สอบยัง
ที่ผมสนใจเนี่ยคือ Civic อี เอช อี วี อาร์ เอส แต่ในราคาเดียวกันนะครับ ออปชั่นมันก็สู้รถจีนไม่ได้มาแล้วเว้ย หลักๆคือผมอยากได้กล้องรอบคันกับ blind spot รถคันแรกด้วย แต่ผมก็ไม่กล้าจะเสี่ยงกับรถจีน
อืม
อ่าโอเค กลัวชนแล้วต้องรออะไรนานแล้วผมอยู่คอนโดนะครับ
อืม
ไม่มีที่ชาร์จอีก
อ่า
ส่วนตัวผมเคยลองขับโมเดลสามของพี่ระยะทางประมาณ สี่สิบ กิโล ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ชอบ feeling การขับมาก มันเหยียบแล้วพุ่งเลย เออ สิบแปด นะ <laughs> รู้สึกว่าพวงมาลัยมันเลี้ยวแล้วมันไปเลยแบบที่พี่จิมเคยพูด แต่ผมกลับชอบนะครับ อาจจะเพราะยังไม่ค่อยได้ขับรถคันอื่นอ่าประสบการณ์ยังน้อย
จริงจะ คุณประสบการณ์อย่างน้อยคุณก็เลยเข้าใจว่ามันเป็นอย่างที่คุณกำลังคิดซึ่งบางทีก็
อ่า อ่า เข้าใจเข้าใจ
อ่ะแล้วแต่
อ่ะและที่ผมชอบที่สุดนะครับ คือระบบ One Pedal นะครับ คือผมแทบไม่ต้องยกเท้าออกจากคันเร่งเลย แต่ด้วยราคา Tesla มันแพงเกิน ผมก็เลยคิดว่าเอา Civic นี่แหละ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับคำถามนะครับ หนึ่ง พี่ๆคิดว่าผมควรซื้อ Civic หรือลองดูรุ่นอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ถ้ารถญี่ปุ่น C segment ผมชอบแค่ Civic ครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าล้วนผมอยู่คอนโดไม่มีที่ชาร์จนะฮะ
ก็คงต้องเป็น Civic ละ
นะฮะก็
แต่ว่าแนะนำอย่างหนึ่งคือแหมจริงๆอยากให้ดูมาสด้าสามเทียบด้วยถ้าออปชั่นแต่บอกก่อนนะออปชั่นรถญี่ปุ่นยังไงคงสู้รถจีนไม่ได้แล้วจีนเนี่ยคือมันเน้นขายออปชั่น
ครับ
ซึ่งพอมาเน้นขายออปชั่นเนี่ยเรื่องของคุณภาพตัวรถเรื่องของอะไรต่างๆมันจะ drop ลงมาแล้วมันมีอะไรก็ตามที่มันไปแอบแฝงซ่อนอยู่ข้างในเยอะ
ครับ
ครับ
เออ
นะฮะอ่ะ
แล้วก็ถ้าเคสนี้ถามว่า Civic เอาตรงๆก็มันก็มีปัญหาเรื่อง rack ได้จบแล้วมั้งใช่ไหม
อืม ไม่รู้เลยพี่ มันไม่มีอัปเดตเลยอ่ะ
เคส เคสเรื่อง rack ก็เห็นว่าเขาแก้กันแล้วเออแต่ก็ถามว่าจะจบไหมก็ต้องดูกันอีกยาวๆอ่ะพูดตรงๆข้อ
อืม
นะ
สอง
มันมาข้อสองนะ
อ่า
ถ้าผมควรซื้อ Civic แล้ว Civic Gen ใหม่มันจะมา สองพันยี่สิบแปด เลยใช่ไหมครับ
ใช่
แม่ผมบอกว่าเดี๋ยวรุ่นใหม่มันก็มารอรุ่นใหม่ดีกว่า แต่ผมรอไม่ไหวแล้วนะฮะ ผมบอกแม่ว่าพี่จิมมี่บอกว่ามันน่าจะมาปี สองพันยี่สิบแปด เลยนะแม่ แม่ก็น่าจะงงว่าใครคือจิมมี่วะ ก็ไม่แปลกหรอก มึงพูดขึ้นมาแล้วมึงไม่บอกเลยว่าคือใคร
เออไข่วะไอจิมมี่นี่ไข่วะ
แล้วใครเขาบอกมึงเรื่องนี้
เออ
ไอจิมมี่นี่กูบอกวะ
ก็ให้มันเปิดให้แม่ดูนะครับอ่ะสาม
เอาเปิดให้แม่ดูนะฮะ
อืม
นะครับ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเหมือนพี่จิมบอกว่า
เออ
บี เอส ไอ น่าจะเอามาใส่ใน Civic ไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้า ตอนนี้มีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมไหมครับ แต่มันเพิ่ง minor change ไปปีที่แล้ว
เติมอุปกรณ์มันเติมได้เรื่อยๆแหละถ้าเขาอยากจะเติมมันขึ้นอยู่กับว่า timing เมื่อไหร่แต่คือตอนนี้ถ้าคุณซื้อตอนนี้คุณได้ส่วนลดใช่แต่ถ้าอยากได้ไอ้
อื ม
blind spot กับกล้องรอบคัน
เออ
นี่ไงเขาถามว่า minor change กันกี่รอบเนี่ย มันจะคล้องกันเนี่ย
ไม่ไม่คือคำว่า minor change นะปกติมัน minor change รอบเดียว
อืม
อ่
อืม
หรือเต็มที่ก็คือสองรอบถ้ารถคันนั้นอายุ
า
อืม
ตลาดมันหกปีแต่ถ้าปรับอุปกรณ์นะมันปรับได้เรื่อยเพราะอย่าง
สั้น
Accord รอบนี้ไม่ใช่ minor change ถือว่าเป็นปรับอุปกรณ์
ๆเออ
อ่าฮะ
ใช่
ก็คิดว่าเดี๋ยว Civic กับ ซี อาร์ วี มันต้องมีแหละ
ไม่พ้น
ยังไงก็มีแต่จะแค่ปีนี้หรือจะต้นปีหน้า
พ่วงอยู่แล้วอุปกรณ์อะ
หนีไม่พ้น
จะเป็นช่วงไหนในหกเดือนนี้ลองคิดดูแล้วกัน
ถูก อ่า
แต่มันคงจะเอาตรงๆนะโดยส่วนตัวผมนะคิดว่าไม่น่าจะเกินกว่ามอเตอร์โชว์ปีหน้า
เอ
ครับ
นั่นคือช่วงตั้งแต่ตอนนี้ถึงมอเตอร์โชว์ปีหน้าคุณน่าจะต้องได้เห็นใน
อ
Civic กับ ซี อาร์ วี และใส่อีกกล้องกับ e Blind Spot มา
อ่ะ
จากสัญชาตญาณผมนะผมว่าเป็นแบบนั้น
ตามนั้นนะครับ
มันเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะ อ่ะข้อสี่นะครับ
เออ
นั่นแหละ
ผมควรซื้อในช่วงเดือนไหนครับ ขอเป็นสิ้นปีนี้กับต้นปีหน้าบอกไปแล้ว
ก็บอกไป
อ่
นะฮะข้อ
ตะกี้
า
ห้า แนะนำศูนย์ Honda เชียงใหม่นะครับ ช่วงนี้ได้ข่าวว่าไม่ดีนะครับ จากในรายการนะฮะเรื่องศูนย์
อื
Honda ทุกอาทิตย์เลยครับล่าสุดมันมีศูนย์จากเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่าครับ
ม
แอบบอกได้ไหมครับว่าศูนย์ไหน
ใช่
ส่วนตัวเห็นคนรอบข้างส่วนใหญ่ออกรถที่
อืม
Honda Paradise เชียงใหม่กัน
เคสไอ้ Honda อันนั้นรู้สึกจะเป็นที่นครพิงค์และอันนี้เราส่งเรื่องให้ Honda
อื
Automobile ไปแล้ว
ม อืม
ให้เขาไปเคลียร์กันหลังบ้าน
ครับ
อืม นั่นแหละ
ครับ
อันนั้นคือเคสนครพิงค์
ครับ
อืมๆ
แต่ว่าทาง Honda น่าจะน่าจะไปเคลียร์เรียบร้อยเพราะเราส่งเรื่องให้
ๆ ๆ
Honda โดยตรงไปเลย
นะฮะ
อืม
ให้เขาไปจัดการซะ
นะก็ลองดูนะฮะ
เออ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าหลังจากนี้จะดีขึ้นไหม
ครับ
อันนี้เราไม่รู้
อ่ะ
แล้วก็เอ่อเดี๋ยวนะ
ครับ
ข้อหกถ้าผมซื้อสี่แล้วอยากติดกล้องรอบคันจะใช้จอเดินกับ
ก็
blind spot มันมีปัญหาตามมาไหมครับ มันมีเคสที่คนทำแบบนั้น น้องคนอ่านเรา
อืม
เออ
รู้สึกว่าจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืม
รอหน่อยไหมอ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดเองเดี๋ยวก็มันก็มามาอยู่แล้ว
รอเหอะ รอเหอะ
ยังไงมันก็มาครับ
รอ
คุณ
รอ
ไม่
นะ
แค่นี้
ต้องห่วงนะฮะ
แต่ถ้าคิดว่าส่วนลดตอนเนี้ยมันโคตรคุ้มเลย
อ๋อก็จริง
เออ
ก็ซื้อไปเถอะ
หลักแสนแล้วนะ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะ